เอ้า ตีดู stream ให้หน่อยว่าเปลี่ยนปกยัง โอ้ยอุตส่าห์เปลี่ยน คือช่องนี้จะไม่เปลี่ยนชื่อช่องอีกอะ โอเคช่องนี้จะไม่เปลี่ยนชื่อช่องอีกอะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวขอ Free Fire ก่อน โอเคค่ะเอ๊ะ นะครับแล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ แต่ผลบ้าอะไรลบทิ้ง แล้วเถอะ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนแล้ว โอเคเปลี่ยนจากแจกผลกลายเป็นในนี่ละตีมาเข้ามาดู stream What the hell? โอเคมาตั้งค่า stream โอเคมาตั้งค่า stream เรียบร้อย ตี เดี๋ยวมาดู stream ดิลองพิมพ์เข้าใน stream ดูดิ คือ Discord อ่ะมันยังทำไม่ถึงไหนเลย คือมันได้กลางๆอ่ะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคือมันได้กลางๆอ่ะ90 กว่า คือมันยังไม่พร้อมแจกนะ
เอาช่องมาดิ
คือมันยังไม่พร้อมแจกนะครับ Discord อ่ะ มันงั้นนะ ส่งในห้องแชทรวมด้วย เป็นไรวะส่งลิงก์ไม่ได้คืออะไรวะ ได้ปรากฏเขาได้ปะ เออเนาะมันก็เด้งนี่วะ นี่ไงเด้ง กดจึ๊บเด้งมาเลย ผมจะลองพูดไกลๆไมค์ดูนะครับผมว่ามันจะได้หรือเปล่าผมใช้2ไมค์นะตอนนี้ โล
ได้ stream ได้
ไหนพิมพ์ดิ พิมพ์อะไรก็ได้อย่ามั่วก็พอเฮ้ย3คนว่ะ <laughs> ตีพิมพ์นี้ก็ได้ให้แอดมิน ยังไม่พร้อมแจกดินนะครับ ผู้ดูแล โอเคให้ไปละ มาเราจะเล่นแบบ ไม่หัวร้อนนะครับผม เราจะเล่นแบบไม่หัวร้อนนะครับ เราจะเล่นแบบชิวๆสไตล์ของเรา ขอไว้นะที่ต้องเปลี่ยนหน้าปกช่องเนาะ ไม่น่าทักเลยว่าคนดู3 คน คราวนี้มันหายไปหมดเลย เปิดเพลงแป๊บ เดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อนนะเว้ยมัน ในดิสนี่แหละ เปิดเพลง
ปิดหูมันได้ปะวะ
ก็ใช่ไง เพลง มันต้องรู้อ่ะไม่ใช่หรอ มีใครได้ยินเสียงเพลงบ้างโหลโหล test test ได้ยินกันหมดเลย